ทำไมไม่เป็นกับทุกคนบางคนเรากลับควบคุมได้ อย่างเช่นว่าคนอื่นอย่างเงี้ย เรากลับไม่ไม่ก้าวร้าวใส่เขา แต่กับคนที่เรารัก เนี่ยคนที่เป็นของของเราเราก้าวร้าวใส่เพราะเราคิดว่านั่นคือของตายไง เป็นอย่างนั้นว่าผู้ชายผู้หญิงเหมือนกัน ไม่ต่างกันกิเลสตัวเดียวกัน ครูบาบอกว่าคนมักไม่เห็นค่า ของสิ่งที่มีอยู่ เหมือนกับแดดอย่างเงี้ย เราไม่เห็นค่ามันหรอก เรามักจะบ่นให้แดดเสมอ เรามักจะบ่นว่าร้อน มักจะบ่นว่าร้อน เรามักจะบ่นให้แดด แต่ลองพระอาทิตย์ไม่ขึ้นสักวันดูสิ จะเป็นยังไงล่ะ สิ่งที่มีเรามองไม่เห็นค่า ความเป็นมนุษย์ของเราเช่นกัน เป็นสิ่งที่ มีค่ายิ่ง จงเป็นคนธรรมดาที่ตื่นรู้ เป็นคนที่มีสติกำหนดรู้ความเป็นจริงของตน